สหกรณ์การเกษตรบ้านนาเดิมจำกัด ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สหกรณ์ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบสองทับสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี สหกรณ์ดำเนินงานมาถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีทุนเรือนหุ้นเริ่มแรก เจ็ดหมื่น บาท เงินฝาก หนึ่งหมื่น บาท มีสมาชิกทั้งหมดแบ่งเป็น เก้า กลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายในพื้นที่ สี่ ตำบลของอำเภอบ้านนาเดิม สหกรณ์มีการประกอบธุรกิจทั้งหมด สาม ธุรกิจประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ จัดหาสินค้ามาจำหน่าย และรับฝากเงิน โดยในปีบัญชีที่ผ่านมา สหกรณ์มีกำไรสุทธิ สองล้านสามแสนเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งสอง บาท มีสินทรัพย์ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบจุดเก้าสาม บาท มีหนี้สิน ห้าสิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปดจุดสี่แปด บาท และมีทุนของสหกรณ์ ห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดสี่ห้า บาท สหกรณ์มีคณะกรรมการดำเนินการ สิบเอ็ด คน ผู้ตรวจสอบกิจการ สอง คน เจ้าหน้าที่ ห้า คน และลูกจ้าง หนึ่ง คน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน โดยสหกรณ์ทำสัญญากับบริษัท บีกริมโซล่าพาวเวอร์ชัยบาดาลจำกัด ให้เป็นผู้ดำเนินการผลิตไฟฟ้าบนพื้นดินของสหกรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขนาดกำลังการผลิต ห้า เมกะวัตต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี โครงการจะสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยแปดสิบหก สหกรณ์จะได้รับค่าสิทธิ์ที่เกิดจากการขายไฟฟ้าร้อยละสิบของยอดขายไฟฟ้า ซึ่งส่วนนี้ไม่สามารถนำมาเป็นรายได้ของสหกรณ์ แต่สหกรณ์จะต้องจัดเป็นสวัสดิการให้สมาชิกและสังคมเท่านั้น สหกรณ์มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าทั่วไป ข้าวสาร ปุ๋ย ยาปราบ ให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป สหกรณ์จะช่วยเหลือสมาชิกในด้านการเกษตร โดยให้สมาชิกมาทำสัญญาเพื่อนำปุ๋ยไปใช้ก่อน แล้วมาผ่อนจ่ายให้สหกรณ์ใช้เวลาระยะ หก เดือนโดยไม่คิดดอกเบี้ย สหกรณ์จะมีการจัดกิจกรรมกับสมาชิก ให้สมาชิกนำผลผลิตของตัวเองมาขายได้ที่สหกรณ์ โดยสหกรณ์จะมีสถานที่ให้สมาชิกนำผลผลิตมาจำหน่ายโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สหกรณ์มีการจัดชั้นสมาชิกให้สมาชิก ซึ่งส่วนนี้จะทำให้สมาชิกมีความตื่นตัวมาก เพราะในการจัดชั้นนั้น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ สวัสดิการในการซื้อสินค้า ค่ารักษาพยาบาลในแต่ละชั้นก็จะไม่เท่ากัน ในรอบปีที่ผ่านมาสหกรณ์ได้จัดสรรเงินปันผลให้กับสมาชิกร้อยละ สี่จุดห้า เงินเฉลี่ยคืนส่วนธุรกิจสินเชื่อร้อยละ สิบสอง และเงินเฉลี่ยคืนสินค้าร้อยละสอง